มาดูตรีโกณข้อนี้นะครับ ตรีโกณข้อนี้เนี่ยก่อนจะเฉลยนะครับหนูต้องรู้จักนิยามของเรเดียนก่อน นะครับมุมในระดับม.ปลายมีสองหน่วย นะครับคือองศา กับเรเดียน คล้ายๆอุณหภูมิอะตอนม.ต้นเราเรียนมีอะไรอ่ะมีฟาเรนไฮต์โรเมอร์เคลวินเซลเซียสนะครับอุณหภูมิยังมีหลายหน่วยเลยมุมมันก็มีหลายหน่วย จริงๆแล้วมีมากกว่าสอง สองหน่วยนี้นะครับแต่ม.ปลายเอาแค่องศากับเรเดียนพอนะครับโดยที่สองหน่วยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันตามสมการหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเท่ากับพายเรเดียน วันนี้พี่อยากโฟกัสคำว่าเรเดียนครับ หนูต้องรู้จักนิยามก่อน นะนิยามเรเดียน เวลาพูดนิยามเรเดียนทีไรหิวทีเลย นะจะไม่หิวได้ไงเพราะนิยามของมันเนี่ยพี่หนึ่งอ้างอิงจากพิซซ่านี่ครับ เขาบอกว่า ถ้าอุ้ยเบี้ยวไปหน่อย นี่ เขาบอกว่าถ้ามุมที่รองรับส่วนโค้งนี้หรือพิซซ่าชิ้นนี้กลางเซตาและมีหน่วยเป็นเรเดียนนะครับจะสามารถหาได้จากความยาวขอบชีส <laughs> นะครับก็คือเอา S เนี่ยหารด้วยรัศมี นี่ นะนิยามเรเดียนกล่าวไว้ว่า เซตาจะเท่ากับ S ส่วน R ประเด็นตามมาครับ เนื่องจากนิยามเรเดียนนะครับว่าเซตาเท่ากับ S ส่วน R ประเด็นตามมาคือวงกลมที่เรากำลังทำในข้อนี้เป็นวงกลมที่มีรัศมียาวหนึ่งหน่วย เป็นเรื่องแล้วครับ ถ้า R เป็นหนึ่งแปลว่าอะไร R เป็นหนึ่งแปลว่า มุม กับความยาวส่วนโค้งจะเท่ากัน พอพูดว่ามุมกับความยาวส่วนโค้งเท่ากันเนี่ยน้องบางคนจะรับไม่ค่อยได้ เพราะติดแต่มุมที่มีหน่วยเป็นองศาไง พี่มันจะเป็นไปได้ยังไง มุมกับความยาวส่วนโค้งเท่ากัน อ่ะสมมุติว่ามุมนี้สามสิบองศาส่วนโค้งนี้ก็ยาวสามสิบองศาด้วย มันยังไงพี่สามสิบองศาตลกตายเลย ไม่ได้ครับ หนูต้องเปลี่ยนให้เป็นเรเดียนก่อน เปลี่ยนให้เป็นเรเดียนเหรอคะพี่อ๋ออืมสามสิบองศาก็คือพายส่วนหก อ่ะถ้ามุมนี้กลางพายส่วนหก แปลว่าส่วนโค้งนี้ก็จะยาวพายส่วนหกด้วย ใช่ครับ เออพี่ครับแล้วมันมีหน่วยเป็นอะไรครับ หน่วยตามรัศมีครับ ถ้ารัศมีมีหน่วยเป็นเมตรส่วนโค้งนี้ก็จะยาวพายส่วนหกเมตร ทันไหมลูก พี่แล้วพายส่วนหกเมตรมันกี่เมตร เอ้า เอ็งก็แทนพายด้วย สามจุดหนึ่งสี่ เข้าไปสิ แล้ว สามจุดหนึ่งสี่ หารหก เข้าใจยัง หน่วยของส่วนโค้งจะหน่วยเดียวกับรัศมี งานนี้เขาบอกวงกลมรัศมีหนึ่งหน่วย งั้นส่วนโค้งก็จะยาวพายส่วนหกหน่วย เก็ตยังครับ เอาตรงนี้ให้รู้เรื่องก่อนนะ ถ้าใครไม่เคยเรียนนิยามเรเดียนข้อนี้หนูข้ามไปได้เลยครับ นะ ข้อนี้เด็กจะทำได้ต้องรู้จักนิยามเรเดียนก่อน เอาล่ะ ถ้าหนูรู้จักนิยามเรเดียนแล้วมาดู เอ โอ บี เอ โอ บี กลางอัลฟา โดยที่อัลฟานี้อยู่ในช่วง ศูนย์ถึงพายส่วนสอง อตรงนี้อัลฟา นะครับ เอ โอ ดี กลางเบต้า เอ โอ ดี กลางเบต้า นะครับ อ๋อ นี่อัลฟา ถ้าจากนี่มาถึงนี่เลยนี่เบต้า โดยที่เบต้าเกินพายส่วนสองแต่ไม่ถึงพายอ่ะก็ใช่นะเพราะดูแล้วเบต้านี่เกินเก้าสิบองศาแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนะใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับ โจทย์ถามอย่างแรกครับ เอ บี เท่ากับไซน์อัลฟาจริงหรือเปล่า นี่คือ เอ บี นะถามว่า เอ บี เนี่ยยาวเท่ากับไซน์อัลฟาจริงหรือเปล่า อ้าวไม่ยากนี่ ตรงนี้ละกันกอไก่ไซน์อัลฟาเท่ากับอะไร ปกติไซน์เราท่องอะไรครับ ข้ามส่วนฉากถูกปะข้ามก็คือ เอ บี ฉากก็คือรัศมี แต่งานนี้รัศมีมันเป็นหนึ่งไง เพราะไซน์อัลฟาเท่ากับ เอ บี ก็ถูกต้องแล้ว ทันไหมครับ นะกอไก่ง่ายมาก ขอไข่ครับ บี ซี ยาวเท่ากับ square root สองลบสองอัลฟาจริงหรือเปล่า ขอไข่นี้เริ่มยาก บี ซี อยู่ไหน อืม บี ซี คือเส้นนี้ เส้นสีเขียวๆนี้ นี่คือ บี ซี เอาล่ะ ตอนนี้หนูดูสามเหลี่ยม โอ บี ซี พี่ขออนุญาตนะครับ ข้อขอไข่ ขออนุญาตดึงสามเหลี่ยม โอ บี ซี ออกมาดูข้างนอก เส้น โอ บี กับเส้น โอ ซี คือรัศมีของวงกลมนี้ พรยาวหนึ่งทั้งคู่ เห็นไหมมุม O ตรงนี้กลางเท่าไหร่ ตรงนี้กลาง มันก็ต้องกลางพายส่วนสองลบอัลฟา จริงป่ะ หรือเก้าสิบองศาก็ได้อะ ใครชอบเป็น เออ เอาเป็นพายดีกว่า ลบอัลฟา จริงป่ะ เพราะจากนี่มานี่มันอัลฟาเห็นนะ แล้วจากนี่มานี่มันหนึ่งมุมฉาก เพราะส่วนเนี้ย ส่วนที่เหลือสีแดงๆตรงเนี้ย ตัวนี้ฉากถูกป่ะส่วนที่เหลือสีเขียวๆตรงเนี้ย ก็ต้องกลางเท่ากับอัลฟาลบ เออต้องกลางเท่ากับพายส่วนสองลบอัลฟา พอถึงขั้นนี้หนูจำได้ยัง ด้าน มุมด้านใช้ law of อะไรลูก law of cos หรือบางคนจะเรียก law of cosine ก็ได้เต็มยศเลย นะก็จะได้ว่า บี ซี กำลังสองเท่ากับ ซี โอ กำลังสองบวก บี โอ กำลังสองลบสอง ซี โอ บี โอ cos พายส่วนสองลบอัลฟา ทันไหมครับเป็นไปตามสูตรหรือเป็นไปตามกฎของ cos นั่นเอง ซี โอ กับ บี โอ คือรัศมี ของวงกลม วงกลมนี้เป็นวงกลมหนึ่งหน่วย ตรงนี้ครับ เรียนตั้งแต่ม สาม แล้ว cos เก้าสิบองศาลบ a เท่ากับ sin a ฉันใด cos พายส่วนสองลบอัลฟาก็ต้องเท่ากับ sin อัลฟาฉันนั้น ทันปะ นะเอกลักษณ์พื้นฐานเลย นะครับ นี่จากก้อนนี้มาเป็นก้อนนี้ บางคนท่องตอนเด็กๆจำได้ป่ะ sin A จะเท่ากับ cos B ได้ เมื่อ A A บวก <coughs> นะครับเมื่อ A บวก B เป็นเก้าสิบองศาหรือพายส่วนสอง เห็นนะ เพราะถ้าวันนี้เรามี sin อัลฟา sin อัลฟาก็เท่ากับ cos พายส่วนสองลบอัลฟา ขอให้มุมมันบวกกันเป็นเก้าสิบองศา จบ เพราะ บี ซี เดียวก็ถอดรูท ก็เลยเป็นรูทสองลบสอง sin อัลฟา แค่นี้เอง นะครับขอไข่ก็ถูกต้องแล้ว โดยใช้กฎของ cos เข้าช่วย มาดูคอควาย คอควายถามแปลกครับถามความยาว ซี ดี ตรงเนี้ย ยาวเท่าไหร่ น้องครับ นิยามเรเดียนยังอยู่ใกล้ๆความยาวส่วนโค้งของวงกลมหนึ่งหน่วยเท่านั้นนะจะเท่ากับมุมที่รองรับส่วนโค้งนี้ หนูเห็นมุมตรงนี้ป่ะ มุมนี้มันกลางเท่าไหร่ จากนี่มาถึงเนี่ย โจทย์บอกว่าเบต้า และตรงเนี้ยคือหนึ่งมุมฉาก ทันไหมลูก พันมุมสีเขียวๆที่เหลือก็เป็น เบต้า ลบหนึ่งมุมฉาก หนึ่งมุมฉากจะเขียนพายส่วนสองก็ได้เขียนเก้าสิบองศาก็ได้ ทันไหมครับ นะหนูต้องเข้าใจนิยามเรเดียนก่อนนะครับว่าความยาวส่วนโค้งจะมีค่าเท่ากับมุมที่รองรับส่วนโค้ง อ่ะคอควายส่วนโค้ง ซี ดี ก็จะมีค่าเท่ากับมุม ที่ รองรับ ส่วนโค้ง ซี ดี นะมาได้ไงมาจากนิยามเรเดียนเซตาเท่ากับ S ส่วน R พอ R เป็นหนึ่งปุ๊บส่วนโค้งกับมุมที่รองรับก็จะมีค่าเท่ากัน นะครับแต่ต้องมีหน่วยเป็นเรเดียนนะครับ มุมที่รองรับส่วนโค้ง ซี ดี เนี่ยก็เกิดจากเบต้า ลบพายส่วนสองนั่นเอง นะเพราะเบต้าเนี่ยวัดจาก แกน x ทางด้านบวกมาตรงนี้เลยตรงนี้เบต้า ตรงนี้เบต้าทันปะ แล้วตรงนี้หนึ่งมุมฉาก นะครับเพราะฉะนั้นเขียวๆตรงนี้ก็จะเหลือเป็นพายส่วนสองลบเก้าสิบหรือพายส่วนสองขอโทษก็จะเหลือเป็นเบต้าลบเก้าสิบ นะครับหรือเบต้าลบพายส่วนสอง จบ แปลว่าข้อคอควายก็ถูกครับ นะข้อนี้อลังการครับถูกทุกข้อเลยตอบช้อยข้ออะไรลูก ข้อห้านั่นเอง ไม่ยากครับ แต่ถือว่าเป็นโจทย์ที่เล่นในแง่มุมที่โจทย์ข้อสอบเก่าๆไม่ค่อยได้เล่นก็คือเล่นกับนิยามของเรเดียนนะครับอ่ะลอกให้เรียบร้อยครับสำหรับโจทย์ข้อที่เท่าไหร่เนี่ย ข้อเก้านะครับผม